ไม่มีเบนซ์ก็มี บี เอ็ม อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว แล้วมาซื้อรถพวกนี้เพิ่มนะครับ เพราะว่าล้อเดิมมันคือขอบ ยี่สิบเอ็ด นะ ตัวนี้แพลตินัมผมบอกก่อน แล้วทำไมลูกค้าถึงใส่เป็นขอบ ยี่สิบ ล่ะ เครื่องใหญ่มันก็หนัก พอเครื่องมันหนักเนี่ยทำให้วิศวกรฟอร์ดเนี่ยเขาต้องคิดใหม่แล้วว่าจะออกแบบเครื่องยังไงให้มันมีน้ำหนักเบาครับ เป็นพวงมาลัยอุ่นด้วย แต่ว่าบ้านเราคงไม่ได้ใช้หรอกมั้งเนาะ ระบบ โฟร์ เอ รู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดโคลนแล้ว มันก็จะปรับเปลี่ยนเป็น โฟร์ เอ ขับออโต้แบบในโคลนให้เราอาจจะเป็นหน้า ห้าสิบ หลัง ห้าสิบ หรืออาจจะเป็นหลัง แปดสิบ หน้า ยี่สิบ ราคา เจ็ด ล้านมีแน่นอนนะครับ แต่เนี่ยซื้อ สอง ล้านกว่า รวมแต่งไม่เกิน สองล้านหก นะ มีมาให้ครบเลยนะ ผมกดเลขหนึ่งเห็นป่ะเนี่ยเบาะมันเลื่อนเข้าหาเอง สวัสดีครับผม Max Car หนึ่งหกแปด นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่ YouTube Channel Max Car หนึ่งหกแปด ก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมใน Channel YouTube Channel นี้ด้วยนะครับ หากต้องการจะซื้อรถนะนะครับ แอดไลน์ผมมาได้ที่ ไอ ดี ด้านล่างนะ หรือว่าจะโทรหาผมที่เบอร์โทรก็ได้นะ เพราะว่าบางท่านตอนนี้มีคือบอกว่าแอดมาแล้วแอดไม่ได้เพราะว่าไลน์เพื่อนเต็มนะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ที่เป็นตัว Line แอดไว้ให้ด้วยนะ เผื่อไว้ติดต่อผมแล้วก็ <coughs> เบอร์โทรด้านล่างนะครับ วันนี้ผมภูมิใจนำเสนอรถที่ต้องบอกว่ามันฮอตที่สุดในเวลานี้เลยนะครับ ฟอร์ดกับพระนครเกษตรนวมินทร์เราเนี่ยขายรถไปเดือนที่แล้วนะ หนึ่งร้อยสี่สิบ คัน เป็นเอเวอเรสต์ซะ เก้าสิบ คันแล้วนะครับ แล้วรถที่ลูกค้าต้องการที่สุดในชั่วโมงนี้คือ Everest Platinum นะครับ ราคารถ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ในราคาแบบนี้ไปซื้ออะไรได้บ้างนะครับ แน่นอนแหละ Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ แต่ก็ได้ตัวที่เป็นตัวแบบธรรมดาเลยคุณผู้ชมนะ ตัวธรรมดาเลยไปซื้อเบนซ์อาจจะได้แค่ตัว A หรืออีกตัว C ก็อาจจะเพิ่มอีกนิดนึง หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู ก็ได้พวกซีรีส์ สาม เอ็กซ์ สาม อะไรพวกนี้นะครับ แต่นี้มาครบเลยนะ ถ้าคุณผู้ชมต้องการแบบใช้เงินแบบคุ้มค่า ตัวนี้คุ้มที่สุดแล้วนะครับ แล้วลูกค้าผมหลายท่านเนี่ยที่มาซื้อรถที่เป็น Everest วี หก นะ ผมให้ร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ไม่มีเบนซ์ก็มี บี เอ็ม อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว แล้วมาซื้อรถพวกนี้เพิ่มนะครับ เพราะว่าต้องการแบบเออไม่ใช้เงินเยอะแล้วออปชั่นมันครบด้วยนะ มันครบทุกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าผมมันบอกว่า โอ้โห มี Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่งให้เลยนะ รถพี่บางคันพี่ซื้อมา สาม ล้านกว่า สี่ ล้านยังไม่มีถึงจุดหยุดนิ่งให้นะครับ คันนี้ทำอะไรบ้าง ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นบันไดไฟฟ้าที่ผมติดตั้งให้นะ ไม่ได้มาจากโรงงาน คือคันนี้ทำทำหมดทั้งคันเลยคุณผู้ชมนะ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่หมด ทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะ ยกเว้นเครื่องยนต์นะครับ โช้คนะครับ เราติดตั้งมาให้ไม่ใช่จากโรงงานนะ ติดตั้งจากเรานะครับ แล้วก็ยังมีเหล็กตัวนี้ที่ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับนะ เอาไว้ไปอาจจะเป็นเสากระโจมแคมปิ้งเวลาไปไปเขาเรียกว่าไปไปแคมปิ้งนะ ไม่มีเสาก็เอานี้มาใช้ได้นะครับ มาดูเครื่องยนต์กันก่อนครับ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นอลูมิเนียมกราไฟต์นะครับ มีน้ำหนักเบา คือ วี หก เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องที่ใหญ่ พอรถมันเครื่องใหญ่ใช่ไหมครับ เครื่องใหญ่ปุ๊บ สิ่งที่มันเจอคือเครื่องใหญ่มันก็หนัก พอเครื่องมันหนักเนี่ยทำให้วิศวกรฟอร์ดเนี่ยเขาต้องคิดใหม่แล้วว่าจะออกแบบเครื่องยังไงให้มันมีน้ำหนักเบา เขาก็เลยทำเป็นตัวอลูมิเนียมกราไฟต์ขึ้นมาทั้งในตัวเสื้อสูบนะครับ แล้วก็ชิ้นส่วนอื่นเพื่อให้น้ำหนักรถเนี่ยเราอธิบายง่ายคือมันเบาลงนั่นเองนะ น้ำหนักตัวเครื่องยนต์มันเบาลงนะครับ และการวางเครื่องเนี่ยก็คือวางเข้าไปในลึกเข้าไปข้างหลังเหมือนเดิมนะทำให้รถเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงเนี่ยที่เครื่องวางทำให้มันขับแล้วก็มันนิ่งมันแน่นนั่นเองนะครับ ตัวคอท่ออินเตอร์สังเกตดูนะไม่มีค่ายไหนที่ทำแบบนี้คุณผู้ชม ตัวข้อท่ออินเตอร์เนี่ยเป็นตัวเขาเรียกว่ากราไฟต์อ่ะนะครับ ก็คือจะเป็นชิ้นงานกราไฟต์แบบนี้ มันจะไม่ใช่เป็นอลูมิเนียมหรือเป็นแบบยางเหมือนเดิมแล้วนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่งคือแรงอัดแรงบิดค่อนข้างเยอะ รุ่นนี้แรงบิดอยู่ที่หกร้อยคุณผู้ชม สังเกตดูว่ารถซิ่งเนี่ยที่ผมทำผมอยู่ในวงการรถซิ่งมาผมไปทำร้านพี่อ้ำ เอ ดี เอ็ม สมุทรสาครเงี้ยใครใครเล่นรถจะรู้จักนะ พวกโตต้าที่เขาทำแรงๆเนี่ยรถเดิมมันแรงบิดแรง torque มันแค่สี่ร้อยกว่า พอเราอัดแรงบิดแรง torque มาที่หกร้อย เจ็ดร้อยอย่างเงี้ยครับทำให้ตัวนี้มันเอาไม่อยู่ เหยียบไปปุ๊บเนี่ยไอ้พวกท่อทั้งหลายเนี่ยชอบหลุดนะครับ ท่อมันหลุด เพราะว่าแรงบิดแรงดันมันเยอะนะครับเขาก็เลยต้องไปเปลี่ยนที่มันเป็นแบบคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมรถซิ่งอ่ะที่มันจะเป็นท่อเหมือนท่อเลดอ่ะท่อเลดที่ใส่รถกันอ่ะนั่นแหละครับเขาจะไปเปลี่ยนแบบนั้นแล้วก็ใช้เข็มขัดใช้น็อตแบบแพงๆเพื่อให้มันรัดอยู่ไม่ให้มันหลุดนี่เหมือนกันคุณมาดูน็อตฟอร์ดนะของฟอร์ดตัวเนี้ยตัว ดับเบิลยู สี่ ตัวเนี้ยนะครับถ้าเบิกใหม่ตัวเนี้ยผมบอกเลยเป็นร้อยนะเป็นร้อยในงานอย่างเงี้ยถือว่าแพงนะนะครับแบบ สามสี่ร้อยอ่ะนะแค่ไอตัวรัดตัวนี้แค่นั้นอ่ะดูเขาให้มาเป็นแบบนี้ไม่ใช่เป็นแบบว่าธรรมดาที่เราเคยเห็นทั่วไปนะครับเพราะว่าแรงบิดมันเยอะทำให้มันมันต้องแข็งแรงแล้วก็ไม่หลุดนั่นเองนะครับ แล้วเรามาดูอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่แปลกตาไปเลยสำหรับตัวเครื่อง วี หก นะครับก็คือในจุดของตัวลูกสูบมันเป็นเครื่องตัว V V เนี่ยมันจะแบ่งลูกสูบคือสามฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็เป็นสามนะครับแต่ถ้าเป็นตัวสูบไอ้สองพันเราจะเป็นสูบเรียงใช่ไหมมันจะเรียงกันลงไปสี่อันอันนี้แบ่งอันละสามทำให้เวลามันลงเนี่ยมันลงลึกลงลึกแล้วเกิดอะไรขึ้นครับอธิบายง่ายลงลึกก็คือมันแรงขึ้นเกียร์สามเนี่ยยังหลังติดเบาะอยู่เลยนะนะครับใครที่ซื้อกับผมไปแล้วเนี่ยพี่ผมบอกแล้วว่าเกียร์สามหลังติดเบาะอันนี้เรื่องจริงไหมมาคอมเมนต์ได้นะบอกเลยว่าจริงนะครับเพราะว่าขี่ไปเนี่ยมันตึงได้แรงมากแล้วก็ตัวสังเกตดู อี ซี ยู นะตัวกล่องควบคุม อี ซี ยู จะมีปลั๊กเพิ่มขึ้นมาจากตัว สองพัน เนี่ยปลั๊กมันมีเพียงแค่สองปลั๊กคุณผู้ชม อันนี้มันเพิ่มมาอีกเป็นสามปลั๊กนะครับมันคืออะไรนะก็อาจจะเป็นตัวที่เป็นระบบขับเคลื่อน โฟร์ เอ เพราะรุ่นนี้มี โฟร์ เอ คือขับเคลื่อน โฟร์ wheel แบบออโต้ถ้าอธิบายง่ายให้ด้วยออโต้มันคืออะไรทำงานยังไงนะครับออโต้คืออย่างนี้ครับคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้จะมีตรงนี้เขาเรียกว่าปั๊มเบรกเป็น electronic brake booster นะครับซึ่ง electronic brake booster เนี่ยจะจ่ายน้ำมันเบรกแบบไฟฟ้านั่นเองหมายความว่า มันจะจ่ายตามโหมดที่เราใช้ ซึ่งเราไปโหมดถนนลื่นก็จ่ายอีกแบบหนึ่งโหมดโคลนร่องก็จ่ายอีกแบบหนึ่งนะครับ โหมดบาฮาก็จ่ายอีกแบบหนึ่งนะครับทำให้ที่มันสัมพันธ์กันกับตัว โฟร์ เอ ก็คือว่านะครับแต่ละล้อจะมีตัวนี้บอกสัญลักษณ์ของล้อสีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลือง สีแดงเนี่ยบอกแต่ละล้อนะครับ ถ้าแต่ละล้อเนี่ยมันลงพื้นเช่น ล้อหลังขวาเนี่ยอาจจะลงไปที่โคลนนะครับ ระบบ โฟร์ เอ รู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ในโหมดโคลนแล้ว มันก็จะปรับเปลี่ยนเป็น โฟร์ เอ ขับออโต้แบบในโคลนให้เราอาจจะเป็นหน้า ห้าสิบ หลัง ห้าสิบ หรืออาจจะเป็นหลัง แปดสิบ หน้า ยี่สิบ ตามสถานการณ์ที่มันลงไปในพื้นที่มันสัมผัส มันสัมผัสได้จากตรงนี้ครับนะ มันมีระบบ G Centering บางยี่ห้อก็มี G Centering เหมือนกัน แต่มีหน้าที่แค่ปรับไฟหน้าอย่างเดียว แต่ Ford เนี่ย G Centering คือมีหน้าที่ทั้งปรับไฟหน้า และปรับสภาพพื้นผิวถนนที่เราขี่ด้วย ถ้าใครเคยขี่รถมอเตอร์ไซค์ จี เอส หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันสามร้อย อ่ะ อารมณ์เดียวกันเลยนะครับ มันก็จะมีโหมดปรับโช้คกันไหมว่าโช้คแต่ละโหมดต้องปรับอย่างนี้ต้องขับแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็คือนี่แหละครับ ถ้าขับ จี เอส มาซื้อเพิ่มนะ <laughs> เอาไว้ใช้นะครับเนาะโอเค อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของตัวพัดลมหม้อน้ำครับ เป็นไฟฟ้าเหมือนกันแต่สิ่งแตกต่างคือใหญ่กว่า สองพัน เห็นไหม ตัวกล่องรีเลย์ก็ใหญ่กว่า พัดลมก็แรงกว่านะครับ ส่วนเรื่องอัตราการกินน้ำมันเนี่ยผมจะบอกว่าที่นักทดสอบเขาจะบอกว่า
สองล้าน เก้า เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยแล้วก็ขายดิบขายดีเนาะเปิดจองมาล็อตที่สองล็อตที่สามก็ยังขายหมดนะคะ
วิ่งได้สิบสองกิโลเมตรต่อลิตร นะครับ ผมลองวิ่งจริงอ่ะ ผมไม่ถึงนะ
ท่านใดอยากได้ความ luxury นะแล้วก็
เออเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเขาคือนักทดสอบรถครับ
สมรรถนะที่ high performance แบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
เราคือคนใช้ทั่วไป
พระนคร
นักทดสอบรถเนี่ยการขับขี่เขาเนี่ยต้องบอกว่า
อาคารเกษตร มาดูรถมาดูของ
ตีนเขานิ่งครับนะเขาไม่เหมือนเราตีนเขานิ่ง
เลยเนาะ ไปก่อน
เขาเหยียบเนี่ย
กดไลค์กด กำลังใจ
เหยียบยังไงก็ได้ให้มันประหยัดที่สุดอะนะ ทดสอบเป็นตัวเลขมา สิบสอง สิบสาม กิโลลิตร แต่ถ้าเราเท้าไม่นิ่งเนี่ยครับ บอกเลยว่าเราไม่มีทางที่จะขับได้เหมือนเขาแน่นอนนะครับ ซึ่งการขับขี่ที่ผมลองขับขี่ในต่างจังหวัดเนี่ย ผมว่าโอเคนะสำหรับผมนะครับ มันอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า สิบสอง กิโลลิตรนะ ซึ่งมันก็ไม่ต่างจากรถที่ผมเคยใช้มาก่อนอย่าง Toyota Fortuner อะไรเงี้ย ใครบอก Fortuner ประหยัดเนี่ยผม ผมเถียงเลยนะครับ มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ผมเคยใช้มา Toyota Fortuner Mitsubishi Pajero นะครับ การกินน้ำมันเนี่ย ถ้าเป็นรถ เอส ยู วี พี พี วี ขนาดนี้แล้ว มันกินไม่ต่างกันเลย และผมจะบอกว่า Ford เนี่ยไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็น พี พี วี นะคุณผู้ชม เขาถูกตั้งว่าเป็น เอส ยู วี นะครับ ในเมืองนอกอย่างออสเตรเลียเขาเรียกว่า เอส ยู วี นะ มีบ้านเรานี่บอกว่าเป็น พี พี วี ความจริงตัวนี้ไม่ใช่ พี พี วี นะครับ มันคือ เอส ยู วี นะ ซึ่ง พี วี มันก็ย่อมาจาก Pick Up ดัดแปลง ถูกไหมครับ ชัสซีทุกอย่างก็คือต้องเป็นรถ Pick Up แต่นี่คือ Everest มันไม่ใช่ชัสซีเดียวกับรถ Pick Up นะครับ แต่บ้านเราคือยังไปเรียกว่า S เอ่อ พี พี วี อยู่ แต่ถ้าเมืองนอกเขาเรียกว่าเป็น พี พี วี อยู่แล้วนะครับ เอ้ย เป็น เอส ยู วี เออ โอเค แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง สามพัน ให้กำลังแรงม้า สองร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบวกหรือว่าแรงบิดเนี่ยนะครับ หกร้อย ทำไมผมเรียกแรงบวกนะ ไอ้แรงบิดเนี่ยมันมีหน้าที่อะไร เอาง่ายๆครับแรงบิดคือมีหน้าที่ในตอนที่เรากำลังดันเนินอะนะสมมุติเราดันเนินเนี่ยถ้ารถที่แรงบิดน้อยเนี่ยหรือแบบบางค่ายอย่าง หนึ่งจุดเก้า แต่แรงบิดอยู่แค่ สามร้อย กว่าต้องไปอาศัยการ remap เพิ่มการเปลี่ยนเทอร์โบ เอฟ ห้าสิบห้า นู่นนี่นั่นทำให้แรงบิดเพิ่มนั่นแหละครับแรงบิดก็คือแรงบวกที่เราเอาไว้ดันเนินขึ้นถ้าอาสถานการณ์สถานการณ์ง่ายๆนะคือดันเนินขึ้นหรือว่าอัตราเร่งช่วงเร่งออกอะนะครับจะมีแรงบิดขึ้นมาจากช่วงเวลานั้นนะครับเนาะก็คล้ายๆกับ <coughs> เหมือนเวลาเราปั่นจักรยานอะถ้าเราปั่นปกตินั่นคือแรงบิดยังไม่ได้ทำงานเยอะแต่ถ้าเรายืนปั่นเมื่อไหร่ sprint เมื่อไหร่นั่นคือแรงบิดทำงานใครมีแรงบิดหรือว่าแรงวัตต์มากกว่ากันนะครับคนนั้นก็ชนะน่ะเอาง่ายๆเนาะนะครับนี่คือแรงบิดที่มันให้มาถึงหกร้อยนั่นเองนะถือว่าให้มาเยอะมากๆนะครับแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่แบบ เอ จี เอ็ม นะครับเป็นของเดิมแหละ FoMoCo เหมือนเดิมนะครับมี แปดร้อย ซี ซี เอ นะสิบสองโวลต์ แปดสิบ แอมป์ แปดร้อย ซี ซี เอ เรามาดูค่า ซี ซี เอ ก่อนบางค่ายนะครับผมก็ใช้มาหมดนะ Toyota Fortuner ผมใช้มาแล้วนะครับ ตัว ซี ซี เอ สี่ร้อยห้าสิบ นะใครใช้อยู่ไปเปิดดูเลย Fortuner สี่ร้อยห้าสิบ ตัวนี้ แปดร้อย แล้วมันต่างกันตรงไหนล่ะ แปดร้อย กับ สี่ร้อยห้าสิบ สี่ร้อยห้าสิบ ความต่างเลยนะคือถ้าผมไปอยู่อุณหภูมิหนาวผมเอา Fortuner ไปดอยอินทนนท์ช่วงปีใหม่ใช่ไหมจอดแป๊บหนึ่งสตาร์ท คือมันติดนะแต่มันจะใช้เวลาแบบกดปุ๊บ กึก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 ติดนะแต่แปดร้อยเนี่ยมันตุ้มไปเลยนะจ่ายเดียวตุ้มเลยนะครับและเป็นตัวแบตเตอรี่ เอ จี เอ็ม คือแบตเตอรี่เจลเนี่ยมันจ่ายได้เต็มด้วยนะครับถามว่าผมเอารถ Fortune ผมมาเปลี่ยนเองได้ไหม เอ จี เอ็ม เปลี่ยนได้ครับนะแต่ว่ามันไม่รองรับมันต้องมีไดชาร์จอีกเพราะไดชาร์จ Fortuner รู้สึกจะแค่ร้อยกว่าๆเองเอ้ยประมาณร้อยแปดสิบแล้วหกสิบประมาณนี้นะครับแต่ของตัว Everest เนี่ยสองร้อยห้าสิบนะคุณผู้ชมแต่ไดชาร์จมันอยู่ข้างล่างนะครับถ้ามองเนี่ยตัวนี้มันอยู่ข้างล่างนะครับคือจะบอกว่าไอ้รุ่นนี้ มันมันมัน มันสู้ สองจุดศูนย์ ไม่ได้ตรงไหนหรือไหมไอตัว Wildtrak อ่ะคือ Wildtrak อ่ะ Everest Wildtrak ตัวไดชาร์จมันอยู่ด้านบนตรงนี้คุณผู้ชมมันสามารถจอดแช่น้ำได้ครึ่งเนี่ย ครึ่งนี่เลยจอดตรงนี้เลยแต่ไดชาร์จมันไม่มันไม่เปียกน้ำไงแต่ไอรุ่นเนี้ยไดชาร์จมันอยู่ข้างล่างนะครับคือขี่ลุยน้ำมาขี่ได้แต่จะเอาไดชาร์จไปจอดแช่น้ำเป็นชั่วโมงเหมือน Wildtrak อ่ะมันก็ไม่น่าจะสมควรนะนะครับเนาะก็จะมีแค่ตรงนี้แต่คือ ลุยได้อะน้ำอะแต่อย่าอย่าจอดแช่นะไม่ใช่จอดแช่สิบนาทีไม่เป็นไรแต่จอดแช่แบบทั้งวันอย่างเงี้ยอันนั้นก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับเนาะมันก็จะมีดีมีเสียกันทำไมมันถึงอยู่ตรงนั้นเพราะว่าในการวางเครื่องมันเครื่องมันใหญ่แล้วมันยาวมากคุณผู้ชมมันจะวางยังไงมันก็วางต้องวางบริเวณนี้เพราะมันเต็มหมดแล้วนะครับในส่วนของตัว พัดลมก็เป็นพัดลมไฟฟ้านะสังเกตดูว่าบริเวณนี้ไม่มีสายพานดึงจากเครื่องมาแล้วทำให้สองร้อยห้าสิบม้าแรงบิดหกร้อยทำงานได้เต็มๆเลยนะครับอ่ะทีนี้ห้องเครื่องประมาณนี้นะครับถ้าอยากรู้อะไรลึกกว่านี้ก็อาจจะโทรหาผมก็ได้เพราะบางอย่างผมก็ไม่สามารถพูดในคลิปได้นะสักทั้งหมดนะครับพูดไม่ได้เนาะเดี๋ยวพูดเดี๋ยวเกมนะครับ <laughs> อ่ะทีนี้มาดูคันนี้ทำอะไรกันบ้างในส่วนของตัวกระจังหน้า คุณผู้ชมบอกเดิมไม่เดิมนะครับกระจังหน้านี่เปลี่ยนใหม่นะนะครับกระจังหน้าเปลี่ยนใหม่เป็นกระจังหน้าตัว Lightning นะ เออไฟมันขึ้นเดี๋ยวเราลองกดเปิดเดี๋ยวเปิดให้ผู้ชมดูหน่อยนะเพราะมีคนโทรมาถามผมไอตัวอย่างเงี้ยเขาอยากได้กันเยอะ อ่า มันก็จะขึ้นขึ้นมาเป็นทีละเส้นแบบนี้คุณผู้ชมนะขึ้นมาเป็นไฟประมาณนี้นะให้มันดูเป็นแบบ lightning นิดนึงนะครับก็มีความหรูมีความแบบเป็นคลาสของตัวนี้ประกอบกับตัวด้านหน้ามีกล้องสามร้อยหกสิบองศาให้นะครับมีกล้องส่องผีให้ด้วยที่ผมเรียกก็คือตัวสามจุดตัวนี้เพิ่งไปเจอดีที่กาญจนบุรีมาล่าสุดเลยนะถ้าไฟตัวนี้ผมบอกเลยว่าชัดเจนมากเพราะว่า คือไอ้ไฟตรงนี้มันจะส่องไปด้านข้างบริเวณนี้ เนี่ย มันไม่มีรถรุ่นไหนที่แบบว่าถ้าเรามายืนบริเวณนี้แล้วมันจะส่องเห็นเรานะนะครับยกเว้น Ford Everest นะหรือว่ารถที่มันมียิงมาอย่างนี้อย่างตัว Land Rover ราคาเจ็ดล้านมีแน่นอนนะครับ แต่เนี่ยซื้อสองล้านกว่ารวมแต่งไม่เกินสองล้านหก นะมีมาให้ครบเลยนะส่องมาถึงนี่เลยนะครับข้อดีคืออะไรเวลาเราไปป่าไปเขาเนี่ยเราจะเห็นบริเวณนี้เลยว่ามีศาลพระภูมิไหมมีมีกระทงที่เขาทำอะไรให้คนอื่นกินอยู่หรือเปล่าวางข้างทางเราจะสามารถเห็นตรงนั้นได้เลยนะครับเนี่ยก็จะมองเห็นตรงนี้ไฟหน้า biometric เป็นไฟสูงออโต้ให้นะครับไฟสูงออโต้อัตโนมัตินะครับเปิดปิดให้อัตโนมัตินะไม่ต้องทำอะไรเลยคือมาให้ครบเลยนะครับแล้วกล้องสามหกศูนย์มีให้เซ็นเซอร์ถอยจอดนะมีให้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีหกจุดมีระบบเรดาร์ซึ่งทำงานควบคู่กับกล้องนะครับระบบตรงนี้เป็นระบบเรดาร์เป็นกล่องเรดาร์ซึ่งทำงานควบคู่กับตัวกล้องที่อยู่บริเวณนี้กล้อง เอ แดส นั่นเองนะครับที่เอาไว้จับคนเดินถนนหรือว่าลูกค้ามีการขับขี่แล้วไม่ตรงเลนเนี่ยมันก็ดึงกลับมาให้อยู่ในเลนเหมือนเดิมนะครับชุดแต่งชุดนี้เป็นชุด เอ เค ซี นะครับย่อมาจาก อาขา Channel นะไม่ใช่นะครับนะเดี๋ยวเขาโทรมาด่าอีกนะเจ้าของ เอ เค ซี นะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกเรียกว่าเรียกว่าอะไรถึง เอ เค ซี นะครับก็เป็นชุดแต่งประมาณนี้อยู่ที่คนชอบไม่ชอบนะแต่มันสวยมันดูเรียบหรูเห็นไหมมันจะไม่เหมือนวิกเตอร์วิกเตอร์อีกแบบหนึ่งนะตอนนี้มีปัญหาวิกเตอร์มากนะสีชอบหลุดนะทำมันดีๆหน่อยนะครับเพราะว่าลูกค้าบ่นเยอะนะไม่รู้งานเยอะหรือเปล่าแล้วก็ทำมาสีเนี่ยโอ้โหลูกค้าไปฉีดพ่นแป๊บเดียวสีหลุด หัวจะปวดนะครับนะก็ตอนนี้มี เอ เค ซี ยังไม่เคยเจอนะถ้าอันไหนไม่ดีแล้วจะบอกลูกค้าตอนนี้คือเจอวิกเตอร์เนี่ยเจอเยอะมากนะครับเนาะ มาดูด้านข้างกันบ้างซุ้มล้อก็เป็นซุ้มล้อแบบโตต้ารีโวที่ลูกค้าบอกเหมือนไหม นะครับแต่อันนี้เขาออกแบบมามันไม่เหมือนหรอกก็ดูคล้ายๆกันนะก็มีความเป็นเหลี่ยมเป็นสันขึ้นให้รถมันดูเป็น American luxury นิดนึงนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อนะครับเป็นของโอนิซึกะไทเกอร์นะ ชื่อมันคือโอนินะครับเป็นล้อโอนิเป็น flow forming เขาบอกว่าเป็น flow forming ที่เบาที่สุดนะครับของตัวโอนินะเป็นล้อ flow forming ต้องบอกว่าล้อมันมีล้ออะไรบ้างก็มีล้อธรรมดาติดโรงงานอลูมิเนียมทั่วไป แล้วก็ flow forming แล้วก็ forged นู่นคันหลังให้ตากล้องหันไปดูหน่อยคันหลังนั่นคือ forged คันนั้นเฉพาะล้อยางผู้ชมเกือบ สองแสน นะไม่รวมเบรกนะเฉพาะล้อยางเกือบ สองแสน แล้วนะครับ เออ ยังไม่เสร็จนะนะครับส่วนคันนี้เราแต่งก็เลยเสร็จเสร็จแล้วเอามาให้ดูนะครับเป็นล้อโอนินะครับเป็น flow forming forming คือการขึ้นรูปโดยกรรมวิธีที่ใช้เหล็กชิ้นเดียวนะวนไปเรื่อยๆจนเกิดเป็นลวดลายแบบนี้ขึ้นมาถ้าเป็นล้อแบบโรงงานล้อจีนอ่ะมันก็จะทำวงขึ้นมาก่อนแล้วก็เอาพวกนี้ไปไปใส่กันแล้วก็ไปออกติดทีหลังนะเจียให้มันไม่เห็นรูปแค่นั้นเองใส่น็อตเลขึ้นมานะเพิ่มน็อตเลน็อตเลแพงนะครับน็อตเลนี่คือต้องซื้อใส่เพิ่มนะคุณผู้ชมนะเกือบหมื่นนะครับน็อตเลแท้แล้วก็เบรกเนี่ยคันนี้ใส่เป็นเบรก Brembo ยี่สิบเอ็ด แซด นะครับตอนนี้ก็มีปัญหา คือลูกค้าที่ผมขายไปเนี่ยผมยังไม่เจอหรอกนะเอาเป็นว่านะครับเบรกพวกนี้นะเราเป็นศูนย์ที่มีชื่อเสียงเราเป็นศูนย์ใหญ่นะครับเราไปรับมาเนี่ยเอาง่ายๆว่า ต้นทางเราก็รับมาจากที่เดียวกันนั่นแหละนะครับนะแล้วเราก็มาทำของเราในราคาที่ลูกค้าเนี่ยจับต้องได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่ามันจะถูกนะนะครับอย่าง ยี่สิบเอ็ด แซด เนี่ยบอกเลยว่าก็ต้องมี สองแสน ขึ้นนะนะครับที่ขายกันเนาะในท้องตลาดนะถ้ามีต่ำกว่านั้นมีไหมมีผมหาให้ลูกค้าได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่ามันจะเป็นงานที่ค่อนข้างที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคือไม่ไม่โอเคเลยอะนะครับเราต้องการ คนที่จะให้เราเนี่ยมีการ service ให้ลูกค้าผมใครซื้อรถกับผมไปเนี่ยมาคอมเมนต์ได้เลยว่า เคยแบบ เวลาให้ไป service เนี่ยเขาไปถึงบ้านไหมนะครับผมไปถึงบ้านลูกค้านะไม่ว่าลูกค้าบ้านผมจะอยู่เชียงใหม่อยู่จันทบุรีนะเยอะๆเนี่ยสุราษฎร์ธานีไป service ให้ถึงบ้านนะครับในเรื่องของการทำระบบเบรกพวกนี้เพราะว่าเรื่องเบรกเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญครับนะสำคัญคือเราจะทำแบบ หางานที่มันราคาถูกๆนะมันก็มีนะครับมันดีไหมเอาเป็นว่า ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับคือแบบหลักแบบหลักหมื่นก็มีอ่ะนะครับเนาะเพราะว่าถ้าจะซื้อเบรกเนี่ยบอกเลยว่า สองแสนเนี่ยนะครับมันไม่แพงนะครับสองแสนไม่แพงนะแล้วรถที่ทำจากเกษตรพระนพระนครเกษตรนวมินทร์ไปเนี่ยเดือนร้อยกว่าคันคุณผู้ชมลูกค้าเรามีใครบ้างอินฟลูเอนเซอร์ ทนายชื่อดังมาซื้อผมระดับนายกรัฐมนตรีไม่ใช่นายกตู่ไม่ใช่อย่างนั้นนะหมายความว่าทำงานกับนายกรัฐมนตรีอ่ะเออพวกสส พวกสวอย่างเงี้ยเขามาซื้อกับเราอย่างเงี้ยครับนะครับคุณหมอชื่อดังมาซื้อกับเราแล้วถามว่าเราไปใส่เบรกอะไรอ่ะที่เขามาโจมตีกันว่าไปใส่เบรกปลอมนู่นนั่นลูกค้า ผมไม่โดนพวกนี้ฟ้องกันชิบหายนะครับนะเพราะคนพวกนี้เขาเป็นคนที่มีอำนาจนะมาซื้อกับเรานะครับไม่ใช่คนธรรมดานะอย่างเจ้าของรถคันนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะคุณผู้ชมเออไม่ธรรมดานะเราจะแบบทำให้เป็นปัญหาไม่ได้นะเพราะว่า เก็บเงินเข้ามาแล้วนะเบรกหลักแสนแต่มาทำไมใส่เบรกหลักหมื่นให้พี่ไม่ได้ครับนะทุกอย่างมันมีต้นทุนมีราคาต้องมีการ service นะครับ ถ้ามีปัญหานั้นเกิดขึ้นเนี่ยบอกเลยว่าลูกค้าผมเนี่ยระดับแบบ big big เยอะนะเขาอุ้มผมหายแล้วนะครับผมคงไม่มีหน้ามีตามานั่งรีวิวอยู่อย่างนี้แน่นอนนะครับบอกเลยแม่ค้าแม่งหายไปแล้วโดนลูกค้าอุ้มนะใส่เบรกปลอมให้ลูกค้าอย่างเงี้ยไม่มีนะ นะครับ รถคันนี้โหลดลงมาอีกสองนิ้วคุณผู้ชม นะคันนี้โหลดสองนิ้วนะครับโหลดสองนิ้วใส่ยางสองเจ็ดห้าห้าห้าขอบยี่สิบล้อเดิมมันคือขอบยี่สิบเอ็ดนะตัวนี้แพลตินัมผมบอกก่อนแล้วทำไมลูกค้าถึงใส่เป็นขอบยี่สิบล่ะ คุณผู้ชมลองคิดนะ ลูกค้าผมคนนี้นะครับ นะ เป็นทนายชื่อดังนะครับ ต้องไปว่าความคดีต่างจังหวัดแกมีรถหมดแหละมี บี เอ็ม มีเอาผาดมีทุกอย่างนะครับแต่แกอยากขับเองก็คือขับรุ่นนี้นะขับไปทำนู่นนี่นั่น แล้ว สมมุติว่าล้อเดิมไปยางแตกอยู่แถวแถวจังหวัดตากอ่ะ จะไปหายางยี่สิบเอ็ดที่ไหนร้านแถวนั้นครับ นะไม่มีนะครับมีขอบยี่สิบเนี่ยมันหาง่ายที่สุดแล้วซื้อง่ายที่สุดนะนะครับก็เลยขอเปลี่ยนเป็นขอบยี่สิบดีกว่านะให้มันอยู่ดูรถแบบมีทรงมีคลาสแล้วก็ต้องการยางที่มันแก้มสูงขึ้นเพราะถ้าเอาขอบยี่สิบแล้วจะเอายี่สิบเอ็ดแล้วจะเอายางขนาดนี้นะครับขอบสูงห้าสิบห้าเนี่ยทำไม่ได้อ่าต้องลดมาเหลือสักห้าสิบนะครับไม่งั้นมันติดติดซุ้มแน่นอนนะครับคันนี้โหลดใส่โช้คตัว Profender ตัวท็อปเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนปีกนกปรับองศาเรียบร้อยแล้วนะครับที่แดงๆเนี่ยก็คือเป็นตัวปีกนกของ Profender นะนะครับอ่าประมาณนี้ทีนี้มาดูด้านข้างกันหน่อยปิดประตูแบบนี้แล้วนะครับไม่เห็นบันไดบันไดอยู่ไหนนะครับบันไดแบบนี้ แรกๆเนี่ย ลูกพี่ผมก็คือลูกค้าผมเนี่ยนะครับผมเรียกแกลูกพี่นะ แกบอกไฟมันช่างลิเกเหลือเกินแม็ก คือไฟเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นสีลิเกอย่างนี้ตลอดเวลานะครับเราสามารถที่จะปรับจากมือถือได้ให้มันเป็นสีม่วงตลอดก็ได้สีขาวตลอดก็ได้สีเขียวสีอะไรก็ได้เป็น อาร์ จี บี อ่ะมันมีทุกสีครับลูกค้าสามารถปรับได้ว่าต้องการให้มันเป็นสีอะไรนะครับปรับได้เนาะปรับได้ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนด้านหลังนะครับเบรกเป็น Brembo เหมือนกัน แต่ว่าจานจะเล็กกว่านะครับจานจะเล็กกว่าแล้วก็สีเนี่ยลูกค้าเลือกเป็นสีแบบนี้นะเป็นสีออกเทาๆนะครับแล้วก็ใส่ตัวหนังสือ Brembo สีแดงเนาะเออเป็นผ้าเบรกของตัว Brembo ด้วยนะครับที่ใส่บริเวณนี้นะแล้วก็เบรกมือตัวไฟฟ้าให้ ทีนี้มาดูด้านหลังครับ คันนี้มันออกมาแนวเรียบๆหรูๆนะครับที่เราเห็นตัวหนังสือแบ็คพิงค์เนี่ยนะเหมือนแบ็คพิงค์ป่ะ บาวฟุ้งนะครับคือฟิล์มยี่ห้อบาวฟุ้งนะครับบาวฟุ้ง ไม่ฟุ้งเหมือนชื่อเขานะฟิล์มโคตรดีเลยนะฟิล์มไอฟิล์มตัวเนี้ยนะเดี๋ยวไปบอกว่าดียังไงนะครับติดฟิล์มบาวฟุ้งเสร็จปุ๊บด้านหลังเนี่ยนะครับจะมีไฟตรงนี้ คุณผู้ชมเห็นไฟตรงนี้ไหม อันนี้คือไฟนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู มันคือไฟที่จะติดให้นะครับตอนที่เราเบรกนะแล้วก็ต้องติดในตอนที่ไฟหน้ามันติดมาด้วยนะครับจะเป็นไฟตัวนี้นี่ ไฟตัวนี้ค่อยๆวิ่งเข้าไปถ้าวันไหนมันเสียคือมันอาจจะติดแค่อันเดียวเนาะนะครับไม่รู้เสียวันไหนนะตอนนี้ยังไม่เสีย <laughs> มันก็ติดให้เต็มๆอยู่อย่างนี้นะครับนะซื้อรถกับเรานะไม่ใช่กับเราหรอกกับแม็กคาร์นะครับรับประกันให้สามปีนะทุกชิ้นงานเสียเปลี่ยนฟรีหมดนะครับยกเว้น ยกเว้นนะยางพี่เสื่อมแล้วเปลี่ยนให้พี่หน่อย <laughs> นะไม่เปลี่ยนนะครับนะแต่ถ้าแบบไอ้พวกไฟพวกนี้ซื้อผมไปแล้วหรือกระจังหน้ามันขาดอย่างเงี้ยไฟขาดผมส่งกระจังหน้าชิ้นใหม่ให้เลยนะนะครับไม่ต้องมาซ่อมไฟอะไรพวกนี้นะครับไร้สาระนะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะก็คือ service ให้แบบนี้เลยนะครับตัวไฟพวกนี้เอาจริงอายุการใช้งานเนี่ยผมก็บอกเลยว่ามันก็น่าจะไม่เกินสามปีนะครับนะเพราะว่ามันเป็นไฟที่ คือ Ford เขาไม่ได้ทำมานะครับ Ford ที่เป็น Ford Thailand ก็ไม่ได้ทำมาอยู่แล้วนะครับ และไฟพวกนี้มันก็จะติดตลอดแล้วอายุการใช้งานมันก็มีอยู่แล้วนะ แต่ถ้าที่ผมบอกแล้วมีปัญหาคือผมก็เคลมให้ฟรีนะครับ เปลี่ยนให้ฟรีเลยนะ มาหาที่ศูนย์ได้นะครับ เพราะเคลมให้ลูกค้าไปทุกท่านอยู่แล้วนะครับ ทีนี้มาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นของเดิมของลูกค้าทั้งหมดที่เอาใส่มาให้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ล้อนะล้อเรา turn ไปแล้วนะครับ ก็จะมีตัวชุดเบรกนะ ชุดโช้คของเดิมชุดพรมที่ยังอยู่ ก็จะใส่ให้ลูกค้าไปในรถประมาณนี้คุณผู้ชม ทีนี้มาดูแพลตินัมทำไมมันถึงขายดีเหลือเกิน จุดขายมันอยู่ตรงนี้ครับ จุดขายมันอยู่นอกจากเครื่องยนต์แล้ว คือเรื่องของตัว memory เบาะนะครับ เหมือนโตต้าเอาผาดเลยนะครับ เออ อย่างลูกค้าผมเขาใช้เอาเอาผาดอยู่แล้ว ใช้เบนซ์อยู่แล้วเขาชินพวกนี้คือเขาต้องมี เพราะเบอร์หนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเขาใช้เอง พอคนขับรถมาใช้ก็เป็นเบอร์สองนะครับ ให้ภรรยาใช้เบอร์สามนะครับ แล้วเวลาที่เราดับเครื่องยนต์เนี่ย สมมุติเราดับเครื่องเบาะเราเคยปรับระนาบนี้นะ เราดับเครื่องปุ๊บเบาะมันถอยให้เราคุณผู้ชม ถอยให้เราเพื่อให้เราอะลงรถได้ง่ายขึ้นนะ สมมุติว่านะให้ดูนะครับ สมมุติว่าผมสตาร์ทเครื่องยนต์นะสตาร์ทเครื่องยนต์ เดี๋ยวผมจะปรับเบาะให้ที่เบอร์หนึ่งอะ ผมจะปรับชิดอย่างนี้เลย สมมุติผมปรับชิด อันนี้ให้ดูนะ ปรับเบาะนี้เอนแบบนี้ประมาณนี้นะครับ เอนอย่างนี้เลย อ่ะผม save memory เบาะไว้ที่เบอร์หนึ่งนะ อ่ะบันทึกด้วยความจำเลขหนึ่งแล้วนะครับ ผมไปกดเลขสอง เลขสองมีอะไรขึ้น อ่ะเดี๋ยวผมไปปรับไปที่เลขสองก่อน เลขสองถอยประมาณนี้อ่ะ เลขสองประมาณนี้นะ ผม save เลขสอง อ่ะโอเค ทีนี้ผมจะกลับมาที่เลขหนึ่งนะครับ ผมกดเลขหนึ่งเห็นป่ะเนี่ยเบาะมันเลื่อนเข้าหาเอง เห็นไหมพอผมกดมาที่เบอร์สองเห็นไหมก็จะเป็น memory ของเบาะเบอร์สองก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมดับเครื่องจะลงรถ ดับเครื่องนะ เดี๋ยวผมปิดประตูแป๊บนึงนะครับ อ่ะผมดับเครื่องปึ๊บ ผมเปิดประตูรถนะครับ ผมเปิดประตูรถ อ่ะ แล้วก็ลงรถนะครับ ตัวบันไดไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะเปิดออกมาให้เราแบบนี้เวลาเราเปิดประตูรถนะครับ แต่บางคนก็จะชินกับการลงแบบนี้นะครับ ชินกับการลงแบบนี้นะ ซึ่งมันก็ไม่ต้องทำแล้วเพราะว่าเราใส่บันไดไฟฟ้ามาให้แล้ว จุดขายก็คือหนึ่ง memory เบาะตรงนี้ สองคือเบาะที่มันจะสามารถเป็นเบาะร้อนเบาะเย็นได้ด้วยนะ คือตรงนี้นะครับนะแต่ลูกค้าผมเขาก็แอบมาบอกว่าเอ้ยแล้วใช้ไปนานๆจะเป็นไงแม็กฝุ่นมันชอบเข้าไปด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่ายังไม่มีใครใช้นานๆเลยนะที่เป็นตัวนี้ <laughs> เพราะมันเพิ่งออกมานะครับพวงมาลัยเหมือนมอเตอร์ไซค์ จี เอส เลย พันสามร้อย นะครับ มีพวงมาลัยอุ่นให้ด้วย คือขับไปแล้วอุ่นน่ะนะมอไซค์เหมือนกันมอไซค์บางรุ่นน่ะขับไปแล้วอุ่นนะแฮนด์น่ะอันนี้อุ่นได้เหมือนกันนะครับเป็นพวงมาลัยอุ่นด้วย แต่ว่าบ้านเราคงไม่ได้ใช้หรอกมั้งเนาะยกเว้นว่าลูกค้าอยากจะขับไปทริปประเทศจีนขับไปเวียดนามเนี่ยได้ใช้ในส่วนของตัวเบาะอุ่นแน่นอนนะครับหน้าจอทุกอย่างแพลตินัมนะให้ตากล้องเข้าไปดู มันก็เหมือนกับตัว Wildtrak แหละนะครับไม่ต่างกันเลย ทุกอย่างเหมือนกันหมดคุณผู้ชม เหมือนกันหมดไม่มีส่วนไหนที่มันดูแตกต่างกันนะครับ ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดคอนโซลด้านในออกคล้ายไทเทเนียมเป็นด้ายขาวนะครับ หน้าจอก็เหมือนกันนะ ไม่มีส่วนไหนที่แตกต่างกันต่างแค่เรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็ตัวระบบ โฟร์ เอ ที่มีมาให้ตรงเกียร์แค่นั้นที่มีคำว่า โฟร์ เอ มาให้นะครับ เราสามารถเลือกใช้ได้นะครับว่าใช้ โฟร์ เอ หรือ โฟร์ เอช ก็ได้นะ โฟร์ เอช คืออะไรบางคนไม่เข้าใจ โฟร์ เอช คือขับสี่ความเร็วสูงนั่นเองต้องการใช้วิ่งเร็วๆวิ่ง หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก เป็นขับสี่ด้วยก็ใช้ โฟร์ เอช นะคุณผู้ชมนะครับ โอเคนะครับใครอยากซื้อรถกับผมนะครับติดต่อมาที่เบอร์โทรด้านล่างหรือ Line ไอ ดี หรือ Line แอดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะครับและรถรุ่นนี้บอกเลยว่าจะซื้อวันนี้นะครับถูกหวยวันนี้ได้เงินปันผลวันนี้เบิกเงินหุ้นวันนี้ ไม่มีรถให้ครับนะครับซื้อคิวไม่ได้ด้วยนะครับต้องจองจาก Ford Thailand เท่านั้นนะครับแล้วส่งรายชื่อมาให้ผมว่ามาออกรถกับเกษตรนวมินทร์นะครับแล้วผมจัดการให้แล้วก็ถ้าอยากแต่งรถ ยินดีต้อนรับสู่ Ford พระนครเกษตรนวมินทร์ครับจบทุกคันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนผู้ชมสวัสดีครับ